กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นกล่องของขวัญ กล่องเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่ถูกทำขึ้นมา เพื่อนำมาใช้สำหรับใส่สิ่งของต่างๆ โดยวัสดุที่ใช้ทำมีหลากหลาย ทั้งกระดาษ ไม้ และโลหะ กล่องของขวัญนั้นใช้สำหรับใส่ของขวัญที่จะนำไปมอบให้กับผู้อื่น ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันเห็นกล่องของขวัญ คำทำนายฝันได้ทำนายเอาไว้ว่า จะมีเหตุให้คุณนั้นจะต้องเสียเงินเสียทอง หมดเงินหมดทองไปกับการที่จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น นับว่าการฝันเห็นกล่องของขวัญเป็นความฝันที่ไม่ดี ถ้าฝันเห็นก็ยังไม่ควรจะเสี่ยงโชคเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันว่าแกะกล่องของขวัญ คำทำนายกล่าวเอาไว้ว่า คุณจะได้รับประสบการณ์ชีวิตที่แปลกใหม่กับตนเอง ที่ไม่เคยได้พบเจอมาก่อน เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันว่าได้เปิดกล่องของขวัญ ได้แก่ สี่ห้าศูนย์ สี่แปดหนึ่ง